วันนี้ Ungdakice ไปจังหวัดยะลานะคะ ทุกคนลงไปใต้สุดแดนสยามเมืองงามชายแดนนะคะ มาถึงอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ กับหลักกิโลนะคะอำเภอเบตงนะคะ แล้วก็ป้ายโอเคเบตงยินดีต้อนรับสู่เบตง อันนี้ก็คือบ่อน้ำพุร้อนเบตงห้ามพลาดเลยนะคะ ทุกคนดูดีสดชื่น อันนี้นะคะก็เป็นสะพานแต่ปูซูนะคะ ทุกคนก็มีประวัตินะคะ มากมายเลยให้ทุกคนไปหาอ่านกันแต่ดีๆแล้วสวย อันนี้ก็คือเป็นน้ำตกนะคะ เฉลิมพระเกียรตินะคะ ทุกคนจะเจอได้เมื่อลงจากเราไปดูหมอกไอยเวงนะคะ ทุกคนเมื่อกี้ก็คือจะเป็นทางผ่านระหว่างกลับบ้านนะคะ ทุกคนสวยมากต้องมาตอนเช้าเท่านั้นค่ะทุกคน และอันนี้นะคะก็คืออุโมงค์เบตงมงคลฤทธิ์นะคะ ทุกคนนี่เราไปถ่ายรูปก็จะได้รูปสวยแบบนี้เลย แต่ว่าต้องระวังรถนะคะ ทุกคนแล้วแถวนั้นก็จะมีไก่เบตงแล้วก็ไปเก็บภาพมาอีกนะคะ ทุกคนสวยงามและที่นี่เหรอคะที่นี่ที่ไหนนะคะ ทุกคนเราก็ลงใต้สุดจริง ๆ ค่ะ ทุกคนก็คือป้ายใต้สุดแดนสยามนะคะ อันนี้คืออะไรเราข้ามไปมาเลแล้วมันคืออะไร ติดตามในคลิปหน้าค่ะทุกคน